เลือกสินค้ามาทำนายหน้า TikTok ยังไงให้ได้ค่าคอมหลักแสนต่อเดือน วันนี้ครูมีเทคนิคลับมาบอกกันค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเทคนิคมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพนายหน้า TikTok หรือในหน้า Shopee อยู่นะ วันนี้ครูก็จะมาแชร์ checklist ให้กับทุกคนเป็นตัวเช็คนะว่าก่อนที่เราจะรีวิวขายสินค้าตัวเนี้ยเราต้องมานั่งคิดนิดนึงนะคะว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะข้อสุดนะคะในวันนี้ใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ลืมกดติดตามช่องครูบีด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องรู้นะคะว่าใครคือลูกค้าของสินค้าตัวนี้นะทุกคนกลุ่มเป้าหมายเป็นใคร อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะทุกคนก่อนที่เราจะขายสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องรู้ว่าสินค้าตัวนี้ค่ะถูกสร้างมาเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับใครนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะขายสินค้าให้กลุ่มไหนช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่ตอบโจทย์ใครนะคะแล้วใครที่จะต้องมาซื้อสินค้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราวางแผนวิเคราะห์ช่องของเราได้วิเคราะห์สินค้าได้ค่ะเราจะไปอย่างถูกทิศทางนะดังนั้นเนี่ยครูอยากให้ทุกคนคิดให้เยอะในส่วนของข้อหนึ่งว่าสินค้าของเราขายให้ใครและใครที่จะต้องมาซื้อสินค้าของเราจำเป็นต่อชีวิตของใครบ้างนะคะอันนี้คือข้อแรกนะคะข้อสองคือสินค้าที่เราจะรีวิวเนี่ยจำเป็นต้องมีทุกบ้านไหมนะคะสินค้าที่ mass ส่วนใหญ่ใน TikTok หรือ Shopee ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่มีทุกบ้านต้องมีติดบ้านไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกนะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะข้าวสงข้าวสารหรืออะไรพวกนี้ค่ะจะมีคนเข้ามารีวิวเยอะมากเพราะว่าซื้อง่ายขายคล่องแต่ค่าคอมอาจจะน้อยด้วยทุกคนแต่ก็เน้นปริมาณใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราต้องมาคิดเลยว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยใครเป็นคนซื้อและทุกบ้านจำเป็นต้องมีไหมถ้าเราขายของที่มีทุกบ้านเนี่ยตรงนี้มันก็จะง่ายหน่อยแต่เราก็ต้องยอมรับว่าค่าคอมน้อยเนาะให้เน้นปริมาณเอานะคะเราก็ต้องเลือกแล้วว่าเอ้ยเราอยากขายใครเรากำลังอินกับสินค้าตัวไหนเราชอบอะไรบ้างเราซื้ออะไรมาใช้นะคะก็อาจจะเริ่มจากสิ่งที่เราซื้อมาใช้ในบ้านก่อนก็ได้นะคะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็สิ่งที่เรามีแล้วเราอินแล้วมันดีจริงๆเนี่ยก็ออกมารีวิวได้นะแล้วก็ติดตะกร้าเพิ่มเติมนะคะข้อที่สามคือสินค้าตัวนี้รีวิวง่ายไหมเห็นผลชัดเจนไหมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนเพราะว่าการทำคลิปรีวิวอะค่ะต้องเห็นผลชัดเจนตั้งแต่แรกลูกค้าต้องเห็นแล้วว่าแต่งตัวจากเสื้อผ้าชิ้นนี้แล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้างหรือเครื่องสำอางที่เราใช้อะค่ะภาพลักษณ์ออกมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างหรือกระเป๋าที่เราถือนะคะหรือว่าของใช้ในบ้านเนี่ยใช้แล้วภาพลักษณ์ที่ออกมาในคลิปเนี่ย mood and tone ในคลิปเนี่ยเป็นยังไงบ้างคือเราต้องรีวิวจนลูกค้าเห็นภาพในหัวค่ะว่าเขาซื้อสินค้านี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้างเขาใส่เสื้อผ้าตัวนี้แล้วเขาจะสวยยังไงบ้างใช่ไหมเขาใช้เครื่องสำอางตัวนี้แล้วเขาจะหน้าตาสวยหล่อยังไงบ้างนี่คือสิ่งที่สำคัญว่าถ้าเราเลือกสินค้าที่ผลลัพธ์ชัดเจนตั้งแต่แรกค่ะการทำรีวิวของเราจะง่ายมากแล้วคลิปของเราจะขายได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าตัวคลิปเนี่ยจะเป็นตัวขายอัตโนมัติให้อยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องโน้มน้าวอะไรมากนะคะข้อที่สี่นะคะคือสินค้าตัวนี้แตกต่างจากสินค้าที่ลูกค้ามียังไงบ้างอาจจะมีนวัตกรรมหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่สะดวกสบายเพิ่มขึ้นอย่างเช่นหวีแล้วกันนะช่วงนี้หวีขนหมูป่ากำลังฮิตใช่ไหมเราอาจจะมาเปรียบเทียบหวีแบบเดิมกับหวีขนหมูป่าก็ได้ค่ะว่าใช้แล้วเห็นผลลัพธ์ยังไงบ้างทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นที่เขาจะเปลี่ยนจากการใช้หวีแบบเดิมมาใช้หวีแบบขนหมูป่านะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเลือกสินค้าที่มันดีจริงๆนะคะดีจนลูกค้าปฏิเสธไม่ได้ดีจนเขาต้องควักตังออกมาซื้อนะเพราะว่า ผลลัพธ์มันชัดเจน มีนวัตกรรม มีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าทำให้ลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เขาจ่ายเงินเท่าเดิม อันนี้ลูกค้าจะซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ ข้อ ห้า สุดท้ายก็คือว่าสินค้าตัวนี้ซื้อง่ายขายคล่องไหมนะทุกคน ก็คือว่าจริงๆราคาสินค้าที่ขายดีที่สุดใน TikTok ตอนนี้ก็คือไม่เกิน สามร้อย นะตัวนี้จะขายง่ายมากๆเลย ดังนั้นในก่อนที่เราจะเลือกสินค้ามารีวิวอะค่ะ เราอาจจะต้องมาทำ checklist ทั้ง ห้า ข้อนี้นะที่ครูสรุปให้นะคะ ตัวนี้เราสามารถเอาไป checklist ได้มาก่อนที่เราจะทำช่องขายใน TikTok หรือทำช่องขายใน Shopee เนี่ยเรามีข้อเหล่านี้ครบหรือยังหรือก่อนที่เราจะเลือกอะค่ะ การที่เราวิเคราะห์สินค้าได้ดีเนี่ยก็จะทำให้เราขายของได้ง่ายขึ้นนะทุกคนแล้วก็ทำให้เราจับจุดได้นะคะว่าสินค้าตัวนี้ขายดีควรจะทำคลิปซ้ำหรือว่าควรจะเปลี่ยนสินค้าได้แล้วนะคะ ใครที่ชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ลืมกดติดตามช่องครูบูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ